ของขวัญวันปีใหม่ สองพันสิบเจ็ด นี้นะคะทับได้ของขวัญเป็นขาที่เล็กลงได้ขาใหม่เป็น New ทิปแท็บแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ทิปแท็บค่ะ จากที่แท็บเนี่ยได้ดูดไขมันไปแล้วเดือนกว่าๆวันนี้อยากจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ หลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้ใช่ไหมว่า เวลาดูดไขมันเนี่ยเราดูดไขมันเจ็บมากไหมแท็บก็บอกได้เลยนะคะว่ามันเจ็บแค่ตอนฉีดยาชานิดเดียวเท่านั้นนะคะ พักฟื้นนานไหมเอาจริงๆป่ะ แท็บแทบจะไม่ได้พักฟื้นอะไรเลยพอแท็บดูดไขมันเสร็จนะคะแท็บก็ไปเดินเล่นต่อได้เลยและอีกวันหนึ่งก็คือใช้ชีวิตแบบปกติมากแทบจะไม่ต้องพักฟื้นอะไรเลยได้ว่าเลิศนะคะแล้วมันก็จะดีที่ว่า นอกจากที่เราจะเอาไขมันออกไปแล้วเราก็กระชับด้วยเนี่ยคือตอนนี้มันก็ยิ่งทำให้แบบเห็นผลเร็วขึ้นแล้วก็ชัดเจนขึ้นนะคะตอนนี้ไม่พูดอะไรมากแล้วเดี๋ยวแท็บเข้าไปอัปเดตกันก่อนดีกว่าค่ะ เมื่อกี้นะคะก็ได้วัดไปแล้วนะคะก็วัดขาบนไปใช่ไหมโดยรวมๆแล้วเนี่ยลดลงไป สี่ถึงห้า เซนเลยเฮ้ยมันลงเยอะมากเลยนะนี่แค่เดือนกว่าๆเองนะคะแล้วคุณหมอเนี่ยคราวที่แล้วคุณหมอบอกว่ามันจะลงไปเรื่อยๆจนถึงสามเดือนเดี๋ยวมันก็จะลงเล็กกว่านี้อีกและอย่างนี้นะคะแท็บก็ happy แล้วแหละของขวัญวันปีใหม่ สองพันสิบเจ็ด นี้นะคะแท็บได้ของขวัญเป็นขาที่เล็กลงได้ขาใหม่เป็น New ทิปแท็บแล้วล่ะค่ะถ้าเกิดใครนะคะที่อยากหาของขวัญให้ตัวเองนะคะ มาค่ะต้องมาที่เดอะคลินิกเลยค่ะรับรองว่าสวยกลับไปแน่นอนค่ะ